สวัสดีครับ อยู่กับผมวิษณุมาลาศรีนะครับจากบริษัท NNT Organize จำกัดนั่นเองครับผม วันนี้นะครับเราจะพามาชมขั้นตอนการฉีดทุ่นพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นทุ่นสำหรับใช้บ่อกุ้งนะครับ เพื่อปั่นน้ำเพื่อสร้างออกซิเจนให้กับบ่อเลี้ยงกุ้งนั่นเองครับผม แล้ววันนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งคือลูกค้านะครับ ส่งทุ่นมาให้ฉีดถึงโกดังเลยครับเพราะว่าลูกค้าเลยเร่งร้อนเร่งรีบที่จะใช้งานนั่นเองครับเพราะว่าจะรอคิวฉีดเนี่ยน่าจะนานนะก็เลยส่งทุ่นมาให้ฉีดที่โกดังฉีดพียูโฟมของเราเลยครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าขั้นตอนการทำงานจะเป็นยังไงบ้าง และความยุ่งยากจะเป็นยังไงรอติดตามรับชมได้เลยครับ หลังจากทำการเจาะเรียบร้อยนะครับ เราจะเริ่มทำการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นบ่อกุ้งเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าขั้นตอนการฉีดเป็นยังไงบ้างลองชมนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ นั่นก็คือการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นนั่นเองครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าขั้นตอนการฉีดและอุปสรรคจะมีอะไรบ้างลองติดตามรับชมมาเลยครับ ขั้นตอนฉีดขั้นตอนแรกนะครับ นั่นก็คือการฉีดจากรูด้านหนึ่งนะครับ สังเกตได้ว่าเราจะเจาะรู2รูนะครับทำการฉีดรูที่1ครับแล้วรอให้โฟมขยายตัวจนเต็มพื้นที่นะครับ ไล่ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ จะมาถึงรูประมาณนี้นะครับแล้วโฟมจะล้นออกให้เราเห็นครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเป็นขั้นตอนหนึ่งครับ แต่พอโฟมชุดล่างเนี่ยเซตตัวเต็มที่แล้วครับ เราจะเริ่มทำการฉีดพีโฟมครั้งที่2นะครับ จนเต็มทุ่นเลย โฟมก็จะค่อยๆขยายตัวมาจนล้นรูที่2นั่นเองครับผมอันนี้ก็คือขั้นตอนการฉีดพีโฟมใส่ทุ่นบ่อกุ้งนั่นเองครับผม ครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ ว่าทุ่นตัวนี้คืออะไรทุ่นตัวนี้ก็คือทุ่นใช้สำหรับ เป็นทุ่นลอยน้ำอเนกประสงค์อย่างหนึ่งนะครับ แต่หลักๆผู้ประกอบการชอบนำไปใช้เป็นทุ่นบ่อกุ้งนั่นครับผมเป็นทุ่นสำหรับวางมอเตอร์ไฟฟ้า และก็ชุดกังหันน้ำครับ เพื่อเป็นการปั่นให้น้ำเกิดออกซิเจนนะครับ เพื่อทำให้สัตว์น้ำที่เขาเลี้ยงเนี่ยมีอากาศหายใจนั่นเองครับผมซึ่งทุ่นตัวนี้นะครับเป็นทุ่นที่ผลิตใหม่และลูกค้าเนี่ยมีออเดอร์ให้เราเข้ามาฉีดพีโฟมทั้งหมด100ตัวนะครับ ด้วยความที่ลูกค้าเร่งรีบนะครับลูกค้าจึงทำการส่งมาที่โกดังฉีดโฟมของเราเนี่ยครับผม ซึ่งข้อดีของการฉีดพีโฟมใส่ทุ่นนะครับ ซึ่งทุ่นตัวนี้ เวลาใช้งานไปนานๆนะครับ ก็จะเกิดการผุแตกนะครับทำให้เกิดการรั่วและก็จมได้นั่นเองครับผม ซึ่งน่าจะไม่ดีต่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่ทำการ ลอยน้ำอยู่เองผม พูดไปพูดมา ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานฉีดพีโฟมใส่ทุ่นลอยน้ำที่ใช้สำหรับบ่อกุ้งนั่นเองครับผมและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจติดต่อสอบถามเรื่องการฉีดพีโฟมใส่ทุ่นลอยน้ำต่างๆ ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นทุ่นบ่อกุ้งแบบนี้ถังพลาสติก200 ลิตรทุ่นแพร้านอาหารทุ่นเหล็กโป๊ะต่างๆนะครับ เราก็สามารถฉีดได้หมดเลย สามารถติดต่อเราได้ทางช่องทางด้านล่างนะครับผม และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมวิษณุมาลาศรีจากบริษัท NNT Organize จำกัดต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ